วันนี้นะครับเราก็จะมา สาธิตนะครับการใช้การใช้ประโยชน์จากขยะนะครับ โดยเอา ถังขยะที่ทิ้งกัน มาว่า ว่าเรามาลองคัดแยกดูนะครับ ขยะก็จะมีทั้งหมด สี่ถัง ถังแรกจะเป็น เขียนว่า เดี๋ยวเดี๋ยวมือกล้องครับมาใกล้ๆถ่ายถ่ายตรงๆนะ เขียนว่าการใช้ประโยชน์จากขยะ ขยะรีไซเคิล กองทุนขยะบุญ ก็คือหมายความว่าถ้าเราคัดแยกนะครับ พวกขวดพวกกระป๋องพวกอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะ นำรายได้ไปช่วยเหลือ ผู้ป่วยติดเตียงผู้ยากไร้หรือเอาไปบริหารจัดการขยะนะครับ ส่วนขยะ อาร์ ดี เอฟ นะครับ การใช้ประโยชน์จากขยะนะครับ ก็ ขยะ อาร์ ดี เอฟ ก็คือเป็นสามารถที่จะเอาไปเป็นพลังงานเชื้อเพลิง อย่างเช่น ถุงพลาสติก แก้วน้ำแก้วกาแฟถุงขนมต่างๆ เพื่อนำเป็นพลังงานเชื้อเพลิงและลดค่าใช้จ่ายในการกำจัดขยะ ซึ่ง ขยะ อาร์ ดี เอฟ นะครับ ถ้าเป็นทำเป็น อาร์ ดี เอฟ ดีๆเนี่ย ตันละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ทีนี้เรามาลองดูนะครับว่า ถังเนี่ยนะครับ เราจะ คัดแยกขยะกันว่ามันมีขยะอะไรได้บ้างถังขยะ อันนี้ครับถุง ถุงพลาสติกนะครับ ก็จะเป็นขยะ อาร์ ดี เอฟ นะครับ ก็ลงไปเลยนะครับ แก้วกาแฟนะครับเทน้ำออกแล้วนะครับ ก็จะเป็นขยะ อาร์ ดี เอฟ ขวดเบียร์นะครับ ขวดเบียร์เป็นขยะรีไซเคิล ขวดน้ำเป็นขยะรีไซเคิล นะครับ ปรากฏว่าในถังขยะเนี่ย แก้วน้ำนะครับ เป็นขยะ อาร์ ดี เอฟ แก้วน้ำขยะ อาร์ ดี เอฟ ถุงพลาสติกนะครับ ถุงพลาสติกเป็น ขยะ อาร์ ดี เอฟ แก้วน้ำถุงพลาสติกเป็นขยะ อาร์ ดี เอฟ ถุงขนมเลนะครับ ถุงขนมเล ถุงขนม โรเจอร์โคสเตอร์นะครับ เป็นขยะ อาร์ ดี เอฟ นะครับ ขวดเบียร์เป็นขยะรีไซเคิล เนี่ยนะครับ ถ้าเราสามารถแยกได้นะครับ มันก็จะ ลดค่าใช้จ่ายในการ บริหารจัดการขยะของทางเทศบาลตำบลบางระกำนะครับ เพราะฉะนั้นก็ อยากจะเชิญชวนรณรงค์ให้ ทุกคนนะครับ ช่วยกันคัดแยกขยะต้นทางครับ